สวัสดีค่ะ กรีกแบรี่ episode 2 มาแล้ว เรื่องราวของตอนนี้จะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะ นั่นคืออย่างที่รู้กันว่าเมื่อโครนัสเถลิงราชขึ้นเป็นประมุขเต็มตัว ก็ได้อภิเษกกับพระนางรีอาผู้เป็นพี่น้องร่วมสายเลือด และในเวลาต่อมาไกอาเทพีแห่งโลกก็ได้มาขอร้องให้โครนัสปล่อยพี่น้องอสุรกายเฮคคาทอนเชียเรสผู้มี 50 หัว 100 แขน กับไซคลอปส์อสูรตาเดียว แต่โครนัสไม่ยอม ยืนยันว่าจะขังพวกนั้นในดินแดนใต้พิภพทาทารัสอีกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้พี่น้องที่ทรงพลังนี้หันมาแย่งชิงบัลลังก์ของตน ไกอาจึงแค้นและรอโอกาสที่จะช่วยลูกของนางอีก หลังจากนั้นมาพวกไททันส์ต่างก็แบ่งกันครอบครองจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่โครนัสเองก็ยังคงไม่ลืมคำสาปแช่งที่พระบิดาอูรานอสเคยสาปไว้ว่า สักวันหนึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง มีการทำนายทายทักว่าบุตรของโครนัสซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาจากครรภ์ของรีอาจะล้มล้างบัลลังก์ของพระองค์ คำสาปแช่งของพระบิดาก็หวนคืนกลับมากองในโสตประสาทของโครนัสอีกครั้ง ความกลัวเริ่มถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง โครนัสตัดสินพระทัยแล้วว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก เมื่อรีอาประสูติพระโอรสพระองค์แรก นางก็ห่อบุตรนั้นด้วยผ้าและส่งให้โครนัสได้เชยชม โดยหารู้ไม่ว่าโครนัสได้วางแผนปลิดชีพพระกุมารเอาไว้แล้ว เมื่อพระกุมารองค์น้อยถึงมือโครนัส พระองค์ก็จับพระกุมารกลืนลงไปในท้องทันที พระนางรีอาเห็นภาพเบื้องหน้าก็แทบลมจับ แต่ก็คัดค้านสิ่งใดไม่ได้ ได้แต่เก็บความคับแค้นอยู่ในใจ พระกุมารและกุมารีองค์แล้วองค์เล่าถูกกลืนลงไปถึง5พระองค์ จนถึงพระองค์ที่6พระนางรีอายอมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นางจึงจัดแจงวางแผนเพื่อช่วยชีวิตพระกุมารองค์นี้ไว้ให้ได้ โดยนำหินขนาดก้อนเท่าเด็กแรกเกิดมาห่อด้วยผ้า แล้วจึงนำไปให้โครนัส เช่นเคย เขากลืนมันลงไปเพราะนึกว่าเป็นพระกุมารนั่นเอง ส่วนพระกุมารองค์จริงนั้น พระนางรีอานำไปฝากพวกนางไม้ให้ช่วยเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ และให้พระนามว่าซุส ซุสเติบโตมาท่ามกลางการเอาใจใส่ของเหล่านางพราย จนเติบใหญ่เป็นเทพหนุ่มที่แข็งแรงและทรงพลัง Gaia เทพีแห่งโลก ซึ่งตอนนี้เท่ากับเป็นย่าและยายของซุส ก็มาพบกับซุสและยุยงให้เขาทำการโค่นล้มโครนัสเสีย เพื่อช่วยเหลือพี่ๆทั้ง5ของเขา ซุสกับนางไม้นามว่าเมทิส จึงร่วมมือกันช่วยคิดแผน นางเสนอให้ทำน้ำสมุนไพรที่กินแล้วจะสำรอกหรืออาเจียนออกมา โดยให้พระนางรีอาแอบนำไปให้โครนัสดื่ม เมื่อยานั้นออกฤทธิ์ โครนัสก็สุดจะต้านทาน สำรอกเอาพี่น้องของซุสออกมาทั้งหมด อันได้แก่ เฮดิส โพไซดอน เฮรา ดิมิเทอร์ และเฮสเทีย รวมทั้งก้อนหินก้อนนั้นด้วย เมื่อออกมาจากท้องอันมืดมิดของพระบิดาได้ เหล่าเทพตัวน้อยก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อย่างทันทีทันใด พอช่วยพี่ๆออกมาได้สำเร็จแล้ว ซุสก็เข้าจู่โจมโครนัสทันที ด้วยฤทธิ์ของยาทำให้โครนัสอ่อนแรงจึงสู้ซุสไม่ไหว ทำให้ต้องจำใจทิ้งบัลลังก์แล้วหลบหนีไป เทพไททันส์เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ซุสมันล้มล้างอำนาจของโครนัส จึงก่อสงครามนำทัพโดย Atlas แม่ทัพเอกผู้แข็งแกร่ง แต่มีเทพไททันส์บางส่วนที่ไม่เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ด้วย คือเจ้าสมุทรโอเซียนุส และเหล่าเทพไททันส์ฝ่ายหญิงทั้งหมด รวมทั้งพี่น้องโพรมีทิอุสกับเอพิมีทิอุสด้วย สงครามในครั้งนี้ดูเหมือนเหล่าไททันส์จะเป็นฝ่ายชนะ แต่แล้วซุสก็คิดแผนการบางอย่างออก เขาไปปลดปล่อยเหล่าไซคลอปส์และอสูรกายเฮคคาทอนเชียเรสออกมาจากทาทารัสให้ช่วยรบด้วย สร้างความปิติยินดีให้แก่ Gaia เทพีแห่งโลกเป็นอันมาก อสูรยักษ์ตาเดียวผู้มีฝีมือในการช่าง จึงได้สร้างอาวุธให้แก่หลานๆเป็นการตอบแทน คือ สายฟ้าให้แก่ซุส ตรีศูลให้แก่โพไซดอน และหมวกแห่งความมืด หรือหมวกล่องหนให้แก่เฮดิส ซึ่งเฮดิสได้สวมใส่มันเพื่อแอบลอบไปทำลายอาวุธของพวกไททันส์ก่อนที่สงครามจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเอง ในการศึกครั้งนี้ซุสได้ชวนโพรมีทิอุสมาร่วมรบด้วย และวางแผนให้พวกอสูรร้อยแขน50หัว คอยดักซุ่มโจมตีอยู่บนหุบเขา เมื่อศัตรูมาถึงก็กลิ้งก้อนหินยักษ์ลงไป พวกไททันส์นึกว่าภูเขาถล่มลงมาทั้งลูก จึงแยกย้ายหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ชัยชนะจึงตกเป็นของซุส เหล่าไททันส์ที่คิดคดจึงถูกขังลืมอยู่ในทาทารัสที่พวกเขาเคยอยู่ ส่วน Atlas แม่ทัพใหญ่นั้นโดนหนักกว่าคนอื่น เพราะถูกลงโทษให้แบกโลกและสวรรค์ไว้บนบ่าตลอดกาล ในเวลาต่อมาพวกไซคลอปส์เกิดแข็งข้อ ซุสจึงโยนพวกเขาลงสู่ทาทารัสให้ไปคอยดูแลไม่ให้นักโทษหนีขึ้นมา เมื่อซุสได้ขึ้นเป็นประมุขเต็มตัวจึงแต่งโองการลดอำนาจของเทพไททันส์รุ่นเดิมลง ให้เทพรุ่นใหม่เข้าไปปกครองแทนที่ และเลือกพี่สาว1 ใน 3ของตนเป็นพระราชินี นั่นก็คือเฮรา ในตอนแรกนางไม่ชอบน้องชายคนนี้ ซึ่งมีนิสัยเจ้าชู้ไปทั่ว แต่สุดท้ายด้วยแผนเล่ห์กลของซุส น้องชายตัวแสบ นางจึงต้องยอมเป็นราชินีของสวรรค์ และตามหึงหวงซุสมาจนถึงบัดนี้ เทพเจ้ารุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่บนยอดเขาโอลิมปัส จะเรียกรวมๆว่าเทพโอลิมเปียน ซึ่งมีทั้งหมด 12 พระองค์ ได้แก่ 1. Zeus or Jupiter ในภาษาโรมัน เป็นเทพแห่งสายฟ้าและราชาของบรรดาเทพเจ้าทั้งหลายรวมถึงเหล่ามนุษย์บนโลก 2. เฮดีส หรือพลูโตในภาษาโรมัน เป็นเทพแห่งใต้พิภพยมโลก และเป็นเทพผู้ดูแลอัญมณีใต้ดิน ชาวกรีกจะบูชาพระองค์ก่อนเสมอเมื่อจะลงมือทำเหมืองแร่ 3. โพไซดอน หรือเนปจูนในภาษาโรมัน ดำรงตำแหน่งเจ้าสมุทรแทนโอเซียนุส สัญลักษณ์ของพระองค์คือสามง่ามหรือตรีศูล เทพผู้เขย่าพื้นพิภพ ผู้บันดาลให้เกิดพายุ 4. เฮรา หรือจูโนในภาษาโรมัน ราชินีแห่งสวรรค์ เทพีแห่งการให้กำเนิดทารก การสมรส และสตรี 5. ดิมิเทอร์ หรือซีริส ในภาษาโรมัน เป็นเทพีแห่งธัญญาหาร หรือพระแม่โพสพ รับหน้าที่ดูแลชาวเกษตร และบันดาลความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ไร่นา 6. เฮสเทียหรือเวสตาในภาษาโรมัน เป็นเทพีแห่งเตาไฟตามบ้านเรือน ถือว่าเป็นผู้คุ้มครองชีวิตความเป็นอยู่ของคนในบ้าน ในฐานะไฟอันศักดิ์สิทธิ์ พระองค์เป็น1ใน3ของเทพีผู้ครองพรหมจรรย์ 7. เอริส หรือมาร์สในภาษาโรมัน เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามและอาวุธ บุตรของซุสกับเฮรา 8. อาธีนาหรือมิเนวาในภาษาโรมัน เป็นเทพีแห่งปัญญา สงคราม และศิลปศาสตร์ทุกแขนงของกรีก รวมถึงศิลปะการต่อสู้ด้วย พระองค์เป็น1ใน3ของเทพีผู้ครองพรหมจรรย์ 9. เฮเฟสตุส หรือวันแคนในภาษาโรมัน เทพเจ้าแห่งไฟ โลหะ และการช่าง เป็นบุตรของซุสกับเฮรา พระองค์เป็นเทพที่พิการและอัปลักษณ์ 10. อพอลโล เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ การทำนาย กีฬา การรักษาโรคภัย และการดนตรี เป็นบุตรแห่งซุสกับเทพีลีโต บุตรสาวของเทพไททันซีอัส กับเทวีฟีบี อพอลโลมีน้องสาวฝาแฝดอีกคนหนึ่งชื่ออาร์ทิมิส 11. อาร์ทิมิส หรือไดอาน่าในภาษาโรมัน เป็นเทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ เป็นบุตรีของซุสและเทพีเลโต และเป็นน้องสาวฝาแฝดของอพอลโล พระองค์เป็น1ใน3ของเทพีผู้ครองพรหมจรรย์ 12. เฮอร์มิส หรือเมอร์คิวรีในภาษาโรมัน เป็นเทพแห่งการค้า การโจรกรรม และผู้ส่งสารของเหล่าทวยเทพ เป็นบุตรของซุสกับเทพธิดาไมอา ลูกสาวของเทพไททัน Atlas ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสงบสุข ซึ่งดูเหมือนจะมีผู้เดียวที่ยังหาความสุขไม่ได้ นั่นก็คือไกอา เทพีแห่งโลก นางวิงวอนต่อซุสผู้เป็นหลานว่า
ได้โปรดเถิดหลานข้า โปรดปล่อยเหล่าไททันส์ซึ่งเป็นลุงป้าน้าอาของเจ้าเถิด ข้าคงทนให้พวกเขาอยู่ในนั้นอีกไม่ได้แล้ว
ท่านยาย หากข้าปล่อยพวกเขา พวกเขาอาจจะมาโค่นล้มข้าได้ เช่นนั้นแล้วข้าจึงไม่อาจปล่อยพวกเขาออกมาได้ เมื่อคำขอของไกอา เทพีแห่งโลกไม่สำเร็จ นางจึงโกรธแค้นซุสผู้เป็นหลานเป็นอย่างมาก นางลงจากโอลิมปัสพร้อมทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า
คอยดูเถิด เหล่าเทพเจ้ารุ่นใหม่ ข้าต้องช่วยลูกๆของข้าให้ได้
ด้วยความคับแค้นใจ Gaia จึงได้ไปรวบรวมเหล่าไจแอนท์อสุรกายที่มีท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นงู ซึ่งถือกำเนิดจากเลือดของอูรานอสผู้คลั่งแค้น เพื่อให้พวกมันไปบุกเทือกเขาโอลิมปัสอันศักดิ์สิทธิ์ เหล่าทวยเทพร่วมมือร่วมพลังกันเข้าต่อสู้กับเหล่าไจแอนท์แต่ที่ผิดสังเกตคือแผลที่มันได้รับบาดเจ็บมักจะหายไปอย่างรวดเร็ว และทุกครั้งที่แผลหาย พวกมันมักจะมีพละกำลังที่มากกว่าเดิม ซุสจึงไปสืบและได้ความว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของ Gaia ผู้เป็นยายของตน และสาเหตุที่ไจแอนท์ไม่ตายง่ายๆ เป็นเพราะยาสมุนไพรของ Gaia ที่ทานแล้วบาดแผลจะหายไป และยังมีกลุ่มเทพีเฟส หรืออีกชื่อหนึ่งคือเทพีมอยเร่ เทพีแห่งโชคชะตาร่วมมือด้วย แต่ถึงเหล่าเทพีแห่งโชคชะตาจะร่วมมือด้วย ก็มีข้อแม้ว่าไจแอนท์จะตายได้ก็ต่อเมื่อเทพเจ้ากับมนุษย์ร่วมมือกันสังหารมัน ซุสจึงให้อธีนาไปนำเฮอร์คิวลิสผู้เป็นบุตรของตนกับชายาที่เป็นมนุษย์มาช่วยในการสงครามครั้งนี้ ผลสรุปว่าฝ่ายเทพเจ้าได้รับชัยชนะ Gaia เทพีแห่งโลกโกรธแค้นเป็นทวีคูณ นางปลุกบุตรของนางอีกคนขึ้นมา มันคืออสูรนามว่าเอนเซลาดัส มันมีพละกำลังมหาศาล เหล่าทวยเทพมิอาจสู้พลังของมันได้ แต่แล้วอาเทนาก็เผยความเป็นเทพีแห่งปัญญาออกมา นางเหาะไปหลอกล่อเอนเซลาดัสไปยังทะเล พอตัวมันถูกน้ำก็หมดพลัง เพราะเอนเซลาดัสเกิดจากดินย่อมแพ้น้ำอยู่แล้ว และเทพีอาเทนาก็ยกภูเขาทับมันไว้ เป็นการกักขังมันชั่วกาล ดูเหมือนศึกครั้งนี้ฝ่ายเทพจะได้รับชัยชนะอย่างไม่ยากเย็นนัก แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าศึกที่หนักหนาสาหัสที่สุดของพวกเขากำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ Gaia ยังไม่ยอมเลิกลา นางได้ไปขอความช่วยเหลือจากธานาทอส เทพเจ้าแห่งขุมนรก ซึ่งเป็นพี่น้องกันกับนางเอง โดยให้เทพธานาทอสให้กำเนิดบุตรกับนาง เมื่อทั้งสองร่วมอภิรมย์กันแล้ว นางก็ให้กำเนิดอสูรร้ายแห่งยุค นั่นคือไทฟอน มันเป็นอสูรกายที่น่าเกลียดน่ากลัว มีหัวถึง100หัว ร่างกายมันใหญ่โต จนหัวของมันสามารถสัมผัสกับดวงดาวบนท้องฟ้าได้ น้ำตามันที่ไหลออกมาก็มีพิษร้ายแรง และยังสามารถพ่นลาวา หรือหินหลอมเหลวอันร้อนแรงออกมาจากปากของมันได้อีก ลมหายใจของมันยังคล้ายกับเสียงขู่ฟอฟอของงู100ตัวรวมกัน และเสียงคำรามดังคล้ายกับเสียงสิงโตสัก100ตัว แต่บางตำนานก็บอกว่าไทฟอนนั้นมีร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ ส่วนท่อนล่างนั้นเป็นงูยักษ์ที่มีขนาดยาวนับร้อยไมล์ มีหัวเป็นลาและมีปีกเหมือนนกอินทรี เวลามันเคลื่อนตัวไปไหนแต่ละทีจะเกิดเป็นลมพายุขนาดมหึมา และเพราะอำนาจอิทธิฤทธิ์ของอสุรกายตัวนี้ ต่อมาคำว่าไทฟอนจึงเป็นที่มาของคำว่าไทฟูนหรือไต้ฝุ่น ซึ่งหมายถึงพายุหมุนที่เรารู้จักกันนั่นเอง ด้วยฤทธิเดชที่มากมายของมันทำให้เหล่าเทพเจ้ามิอาจต้านทานได้ ต่างแปลงกายเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วหนีไปไกลถึงอียิปต์ มีเพียงเทพีอาธีนาเท่านั้นที่ยังคงต่อสู้กับไทฟอนเพียงลำพัง จนซุสเกิดความละอายใจ กลับมาเผชิญหน้าต่อสู้กับไทฟอนอีกครั้ง ซุสขว้างสายฟ้าใส่ไทฟอนไม่ยั้งจนสามารถแทงไทฟอนได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ แต่ไทฟอนก็ไม่ยอมแพ้และสู้จนกระทั่งสามารถตัดเอ็นมือและเอ็นเท้าของซุสได้ เมื่อซุสเสียท่าจนไม่สามารถขยับตัวได้อีก ไทฟอนก็นำตัวซุสไปกักขังไว้ในถ้ำคอริเชียน ตรงเทือกเขาพาแนซุส และให้มังกรสาวเดลไฟน์ผู้เป็นน้องสาวเฝ้าเอาไว้ ส่วนเอ็นมือและเอ็นเท้าของซุส ไทฟอนได้เอาไปแอบซ่อนไว้ ซึ่งต่อมาเฮอร์มิส เทพผู้ส่งสาร และแพน เทพครึ่งแพะ ได้หาอุบายไปขโมยเอ็นมือและเอ็นเท้าของซุสจากไทฟอนมาได้ และนำไปประกอบคืนให้กับซุส เมื่อซุสออกจากถ้ำมาได้ ก็ทำการรวบรวมเทพเจ้าทุกองค์ที่พร้อมใจจะมาสู้รบกับไทฟอนต่อ แต่ทว่าถึงจะมีจำนวนมากกว่า และมีอาวุธรุนแรงอย่างสายฟ้า ก็ไม่อาจทำอะไรไทฟอนได้ ไทฟอนโต้กลับด้วยการยกภูเขาทั้งลูกโยนใส่เหล่าเทพจนต้องแตกกระเจิงกันไป แต่เหล่าเทพก็รวมตัวกันกลับมาต่อสู้อีกครั้ง เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในยุคนั้นแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเหลืออยู่เลย ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันไปจนถึงซิซิลี แคว้นหนึ่งของประเทศอิตาลีในปัจจุบัน และในที่สุดก็มาถึงจุดสำคัญที่สุดของสงคราม เมื่อไทฟอนยกภูเขาไฟเอ็ตนาอันมหึมาขึ้น หวังจะปิดบัญชีเหล่าเทพเจ้าที่ต่อต้านให้หมดไป ด้วยการโยนภูเขาลูกนี้เข้าใส่ แต่ซุสได้เห็นถึงโอกาสหนึ่งเดียวนี้ จึงซัดสายฟ้าหลายร้อยลูกเข้าใส่ภูเขาเอ็ตนาที่ไทฟอนยกขึ้นไว้เหนือหัว ทำให้ภูเขาเอ็ตนาแตกเป็นเสี่ยงๆทับร่างของไทฟอนที่เสียหลักล้มลงจนมิดและไม่อาจขยับได้อีกต่อไป ถึงแม้ว่าไทฟอนจะยังไม่ตาย และยังคงพ่นลาวาออกมาจากทางปล่องภูเขาไฟเอ็ตนาอยู่เรื่อยๆ แต่มันก็ไม่อาจจะหนีไปจากที่คุมขังนี้ได้ตลอดกาล ชัยชนะจึงตกเป็นของเทพเจ้าอย่างเต็มภาคภูมิ และพระแม่ธรณีไกอาก็ยอมรับความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดที่ตนมิอาจจะช่วยลูกๆไททันส์ของนางได้ จึงหลีกหนีหายไปจากสวงสวรรค์ตลอดกาล เหมือนทุกอย่างจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่อสุรกายอิคิดนาบุตรีของไกอา ผู้เป็นภรรยาของไทฟอน และเป็นมารดาของเหล่าอสูรร้ายทั้งหลายยังคงหนีไปได้ และได้ไปอาศัยหลบอยู่ในถ้ำ ซึ่งต่อมานางได้ให้กำเนิดลูกๆอสุรกายถึง6ตน ซึ่งแต่ละตนจะแผลงฤทธิ์ได้ร้ายกาจแค่ไหน หาคำตอบได้ในกรีกแบรี่เร็วๆนี้ค่ะ ส่วนตอนหน้ามาพบกับประวัติและเรื่องราวของเทพองค์สำคัญไล่ทีละองค์กันนะคะ ซึ่งจะประเดิมด้วยเทพองค์ไหนนั้น รอติดตามได้ที่กรีกแบรี่ episode 3 ค่ะ